ผ่านไป 15 วันนะครับ สำหรับต้นสโหนของเราก็ โตไวมากเลยนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพาะต้นสโหนกันนะครับ นี่ก็คือดอกสโหนนะครับ ก็กำลังออกดอกเลยนะครับ สำหรับ ดอกสโหนก็สามารถ นำมาทำอาหารได้นะครับ ก็ นำมาทำเป็นผัดน้ำมันหอยแล้วก็ ทำเป็นน้ำพริกดอกสโหนได้นะครับ และนี่ก็คือผลของเขานะครับ เดี๋ยวพอเขาแก่แล้วก็เก็บเมล็ดของเขา เพาะได้นะครับ เราก็ได้เก็บผลดอกสโหนนะครับ ผลแก่ของเขานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือผลแก่ของเขานะครับ เราก็แกะเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเมล็ดที่เราแกะไว้แล้วนะครับ หลังจากที่เราแกะแล้วนะครับ เราก็จะนำเขามาแช่น้ำนะครับ เราก็จะเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปในน้ำเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเอาเฉพาะเมล็ดที่จมนะครับ ส่วนเมล็ดที่ลอยเราก็จะตักออกนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เขาอาจจะฝ่อหรือว่า มีแมลงมาเจาะนะครับ ก็ตักออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้ประมาณ3วันนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้ประมาณ3วันแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเพาะลงดินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าแช่น้ำ3วันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบางเมล็ดนะครับ เริ่มงอกบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะเพาะลงดินเลยนะครับ ผมก็ได้เตรียมดินไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเพาะแก้วละ3เมล็ดนะครับ ตักวางลงไปเลยนะครับ หลังจากที่เราวางเมล็ดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโรยดินกบบางๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะรดน้ำวันละครั้งนะครับ แนะนำให้รดช่วงเช้าจะดีนะครับ หลังจากที่เราเพาะไปประมาณ7วันแล้วนะครับ ต้นดอกสโหนของเราก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับต้นเล็กๆนะครับ ก็อาจจะงอกไม่พร้อมกันนะครับ ผ่านไป15วันนะครับ สำหรับต้นสโหนของเราก็ โตไวมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ อายุ15วันนะครับ แป๊บเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ